สวัสดีค่ะ อยู่กับบ้านสวน พามาเบิ่งผักที่เฮาเริ่มปลูก อันนี้บ่ได้เพาะจากเมล็ดดอก เพาะจากรากมัน แต่ว่าเอามาเหน็บปุ๊บมันก็แตกใบเลยเด้ อันนี้ต้นขึ้นฉ่ายกับผักชีใบเลื่อย นี่ เหน็บไว้ประมาณ 2-3 มื้อมันก็แตกใบอ่อนเลยเด้พี่น้อง ซื้อมาเฮาอย่าทิ้งเด้อ มีกระถางเอามาเหน็บใส่ไว้ ไว้กินครั้งต่อไป ลงทุนครั้งเดียว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเมล็ดผักที่เฮาเอาลงกระถางไว้ได้ประมาณ 2-3 มื้อแล้วล่ะ มันก็มีต้นเล็กๆ แต่บ่รู้ใช่หรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกัน นี่ อันนี้ก็ถางมะเขือเทศ อันนี้ปลูกมะเขือเทศ มะเขือเทศพวกลูกเล็กๆ นะแม่ ไม่รู้ว่าจะงอกหรือเปล่า เดี๋ยวเรามารอดูกันอีกที เพราะก็บ่เคยปลูกคือกัน เพิ่งเคยปลูกนี่ ส่วนมากมีแต่แม่ปลูก แต่ส่วนมากจะปลูกซุมต้นไม้ใหญ่ๆ บ่ได้ปลูกพวกต้นไม้แบบเล็กๆ จั่งซี้นะ พวกผักพวกหยังนี่มีแต่ยายปลูก นี่ๆๆ มันขึ้นมานี่ นี่ นี่ อันนี้บ่แน่ใจว่าใช่เบี้ยอ่อนมันหรือเปล่าของต้นมะเขือเทศ ปลูกได้ประมาณ 3 มื้อ 4 มื้อนี่แหละ 4 วันนี้แหละค่ะ เดี๋ยวรอดูกันอีกทีว่ามันจะงอกหรือเปล่า ถัดมา ถัดมา อันนี้เป็นกระถางใบบัวบก อันนี้ก็สั่งมาจากในเพจเด้อ แต่บ่รู้ว่ามันจะงอกหรือเปล่า แต่เบิ่งตอนที่เอาเมล็ดมันไปแช่น้ำแหม เมล็ดมันลอยเหมือน บ่น่าจะเกิดว่ะ เนี่ย เงียบมากเลยเนี่ย ไม่มีหน่อเล็กหน่อใหญ่อะไรขึ้นมาเลยเนี่ย นี่ สถานการณ์เงียบมาก เหมือนสถานการณ์โควิด <laughs> เหมือนใบบัวบกมันเคอร์ฟิวเลย สถานการณ์เงียบมาก เดี๋ยวรอดูกันอีกทีประมาณ 5 วันไป ตีไป 5 วันมันจะงอกขึ้นมาหรือเปล่า เดี๋ยวรอดูกันอีกที ถ้ามันงอกเดี๋ยวจะเอามาลงคลิปให้ดูอีกที นี่ก็เหมือนกัน นี่ก็ใบบัวบก ใบบัวบก แต่ว่าเมล็ดมะเขือเทศมันเหลือ ก็เลยเอามาโรยๆ เนี่ย ไม่แน่ใจว่านี่มันใช่ต้นอ่อนของมะเขือเทศหรือเปล่า เนี่ย อีกต้น นี่อีกสองต้น ไม่แน่ใจ เดี๋ยวประมาณ 3 วันก็รู้เรื่องแล้วมั้งเนี่ย ว่าจะใช่ต้นเล็กของมะเขือเทศหรือเปล่า ถัดมา อันนี้ซื้อมากิน ซื้อมากิน แต่ทีนี้มันเหลือ ก็เลยเอามาปักใส่กระถางไว้ ทิ้งก็เสียดายนะพี่น้อง แต่อยู่นี่ก็บ่มี ก็เลยได้โอกาสเลย เอามากินหมูจุ่ม มื้อหมูกะ หมูจุ่มมื้อที่มาถึงน่ะ นั่นล่ะ ก็เลยเหลือก็เลยเอามาชำไว้ ถัดมา อันนี้เป็นกระถางเม็ดแมงลัก เม็ดผักอีตู่นะพี่น้อง ปลูกไว้ถ้าใส่พวกแกงพวกอ่อมเนาะเนี่ย ต้องมีเนาะ อยู่ในสวนมันต้องมี ก็เลยปลูกไว้ เอาเมล็ดมาก็เลยปลูกไว้ นี่เราก็ปลูกได้สักประมาณ 2 มื้อมั้งเนี่ย เมล็ดนี่ อันนี้ยังเงียบอยู่เลยนะ บ่ทันได้มีอิหยังเกิดขึ้น เดี๋ยวอีกประมาณ 5 มื้อ เดี๋ยวจั่งสิมาพามาเบิ่งใหม่ นี่ถัดมา ถัดมา อันนี้เพิ่งปลูกเมื่อวานเนี่ย เป็นผักบุ้ง ผักบุ้งนี่น่าจะง่ายๆ มั้งเนี่ย บ่น่าจะยากหรอก แต่ว่าต้องรอเวลานิดนึง เพราะว่ามันก็เกิดได้ทุกดินเนาะ ผักบุ้งอะ เพื่ออยากกินผัดผักบุ้งไฟแดง ปลูกไว้นิดนึง ถัดขึ้นไปนั่นเป็นต้นพริก ต้นพริก อันนี้แม่ปลูก ต้นพริกพอได้เก็บใส่ เวลาเราทำกับข้าวบ่ต้องซื้อเขา ก็ปกติก็บ่ค่อยได้ซื้อเด้ ถัดมาเนี่ย อันนี้ปลูกบักถั่วเด้อ ที่เอาไม้เสียบไว้น่ะ มัน พี่น้อง เป็นบักถั่วเด้อ บักถั่วฝักยาว เดี๋ยวเรามารอดูอีกทีว่า เนี่ยเนาะ ยาวไปโน่นเลยว่าเขาจะขึ้นไหม ปลูกเมื่อวานยามมื้อแลง เมื่อคืนนี้ฝนก็ตกน้ำลงมาเลย เนี่ย กบเขียดก็ฮ้องกันละงมเลย มันเป็นข้าว ข้าวที่ขาดน้ำ น้ำเพิ่งมาเมื่อ 3 วันนี้เอง 3 วัน นอกจากนั้นก็แห้งสนิทเลย แล้วก็มีฟักทอง ปลูกฟักทองไว้เยอะอยู่เด้ ประมาณห้าหกหลุมอยู่ แต่ห้าหกหลุมนี่เฮาใส่ไปประมาณหลุมละ 5 เม็ดเด้ เนี่ย เดี๋ยวสิพามาเบิ่งอีกเทื่อนึงว่ามันจะเกิดบ่นะ อากาศดี แดด แดดแต่ว่ามีลม นี่ก็ฟักทอง แล้วก็เมื่อวานนี้ก็ปลูกแตง อันนี้ต้นสะเดา สะเดามัน ต้นสะเดามัน สะเดาแบบบ่ขมอะนะ สะเดาบ่ขมมาก อันนี้ก็ต้นฟักทองคือกัน เอ้ย หลุมฟักทองคือกัน รอเบิ่งว่ามันจะติดบ่ อันนี้ก็สะเดา อันนี้ต้นยางนาเด้อพี่น้อง ปีกว่าแล้วมั้ง ต้นนี่ ต้นยางนาต้นนี่ ต้นผักติ้ว ไว้ต้มใส่ปลา กินกับป่นก็ได้ ลม เสียงลม เสียงนกเขาขัน อยู่ใกล้ๆ บ้านน่ะ บ้านสวนน่ะ มันมีฮ่มตะกบนะ นกมันเยอะอะ นกตัวเล็กๆ อะ มันก็มาร้องจีบกันอยู่ แล้วก็กินลูกตะขบอะ นกเยอะมากเลย รังนกเต็มเลย อันนี้ใบกะเพรา กะเพราหลาย บ่ต้องปลูก มันก็ขึ้นตามธรรมชาติแหละ เพราะว่ามันมีต้นแก่มันอยู่ใน มันก็หล่นลง บัดนี้มันก็เกิดตามธรรมชาติ มีซุปีต้นกะเพรา บ่เคยขาดเลยอยู่นี่ เยอะเหมือนกัน นี่ต้นพุทราได้บ่พี่น้อง ต้นบักทัน ต้นบักทันก็ดกเด้ ดกซุปี บักทันปีที่แล้วก็ดก เนี่ย ปีนี้ก็ดอกเต็มอีกแล้วเนี่ย อันนี้พุทรานมสดอะ ซุมพวกลูกใหญ่ๆ อะ เนี่ย ดอกเต็มเลย แมลงบินตอมดอกมันเต็มเลยนะ เดี๋ยวรอดูอีกทีว่าถ้ามันใหญ่แล้ว เดี๋ยวจะถ่ายมาให้เบิ่งอีกทีหนึ่งว่าแบบใด นี่ ปีที่แล้วต้นนี้มันลูกใหญ่นะ เดี๋ยวรอเบิ่งปีนี้ว่ามันจะใหญ่เหมือนปีที่แล้วบ่ เนี่ยๆๆ พุทรา รสชาติก็อร่อยนะ ปีที่แล้วนี่ที่กินเบิ่งนะ ก็หวาน มีผีเสื้อด้วย กลิ่นมันจะแบบ <laughs> กลิ่นดอกบักทันเนาะ มันจะบ่หอมเด้ มันจะเหม็นๆ อะ นี่ มันก็มีเป็นบางลูก บางลูกก็เล็ก บางลูกก็ใหญ่ แต่เฮาบ่ได้ฉีดยาเด้อ เหมือนเดิม ไม่ใช้สารเคมี ลูกมันก็จะเบี้ยวๆ นิดนึงอะ ก็แบ่งพวกหนอนมันกินนำเนาะ อย่าขี้แพงเลย <laughs> เฮาเป็นคนบ่ขี้เหนียว ถัดมา ถัดมา ต้นบักต้อง ต้นบักต้อง นี่ก็กล้วย นำคูนั่นก็มันเด้อพี่น้อง มันแบบหัวอย่างใหญ่เลย แม่ลาวเอามาเหน็บไว้ อันนี้ก็บักถั่วดิน เนี่ย นำข้างๆ นี่บักถั่วดิน กับมันแก้ว พอได้กินเนาะ แบบบ้านๆ เฮา โอเค คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วจ้า คลิปหน้าเจอกันใหม่ เดี๋ยวจะมารีวิวผักที่ เดี๋ยวจะมาพามาเบิ่งผักที่เฮาปลูกไว้ว่า มันจะงอกให้ได้กินบ่ หรือว่ามันจะบ่งอก <laughs> ก็บ่ทันได้เคยปลูกผัก ปลูกผักแบบซุมต้นเล็กๆ นะ ส่วนมากมีแต่แม่ปลูก นี่ลองปลูกเบิ่ง เพราะว่าเราสิมาอยู่มากินอยู่นี่แล้ว เราก็ต้องปลูกเอง โอเค ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า